สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูมิยะนะคะ เด็กๆดูสิคะ คุณครูอยู่ตรงไหนเอ่ย เห็นไหมคะ ด้านหลังคุณครูเป็นต้นไม้ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมศิลปะนะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บใบไม้กันเลยค่ะ ไปค่ะ นี้ก่อนนะคะ เก็บน้อยๆค่ะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปต้นอื่นกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บใบไม้กันนะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเก็บต้นนี้กันนะคะ แต่คุณครูจะพาเด็กๆเก็บใบที่มันร่วงๆนะคะ เด็กๆ นี่ค่ะ ใบไม้ที่เราเก็บมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์การทำศิลปะกันเลยนะคะ กระดาษ A4 ค่ะ หนึ่งแผ่นนะคะ กาวลาเท็กซ์ค่ะ แล้วก็สีนะคะ วันนี้เราจะมาปะติดใบไม้กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆได้ใบไม้มาแล้วนะคะ เด็กๆก็ลองดูว่าเด็กๆจะทำรูปอะไรนะคะ ในภาพนี้คุณครูมิยะจะทำเป็นรูปดอกไม้นะคะ ลองจัดเรียงก่อนนะคะ เอาใบไม้มาลองเรียงก่อนนะคะ เมื่อได้รูปภาพที่ต้องการแล้วนะคะ อย่างเช่นในนี้คุณครูคิดว่าเป็นรูปดอกไม้นะคะ เราก็จะทากาวไปทีละกลีบละกลีบ แล้วก็มาแปะลงบนกระดาษนะคะ ทากาวนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะให้ผู้ปกครองช่วยแปะนิดนึงนะคะ ช่วยทากาวก็ได้ค่ะ แปะอันนี้จนกระทั่งครบทุกกลีบเลยนะคะ เด็กๆ ค่ะ แปะจนครบทุกกลีบแล้วนะคะ เป็นไงคะ เป็นดอกไม้หรือยัง ถ้าเป็นแล้วเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันนะคะ ด้วยสีค่ะ เริ่มแล้วเราตกแต่งกันเลยค่ะ ลากลงมาเลยค่ะ ทำเป็นก้านของดอกไม้นะคะ เด็กๆคิดจินตนาการของตัวเองเลยค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ตกแต่งด้วยใบนะคะ มีก้านแล้วก็ต้องมีใบนะคะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ ดอกไม้ เด็กๆก็ทำได้นะคะ เด็กๆอาจจะคิดจินตนาการเป็นรูปอื่นๆได้นะคะ อย่างเช่นภาพนี้ค่ะ ภาพอะไรเอ่ย ใครตอบได้ ใช่แล้วค่ะ รูปปลาค่ะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะนกนะคะ เด็กๆสามารถคิดจินตนาการของตัวเองให้เป็นรูปต่างๆ แล้วก็ทำรูปขึ้นมาตามที่เด็กๆจินตนาการนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ศิลปะของเรานะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ อันนี้รูปดอกไม้นะคะ ที่คุณครูทำให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆสามารถที่จะคิดแล้วก็จินตนาการแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานของตัวเองมาให้คุณครูดูได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ